โอ้ยหนาว
ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย น้องรัดเอามาตั้งสามตู้พู้นกินบ่เบิดดอกคันบ่ไหวกินมื้อเช้าเอือบเกลือไว้เลย หรือว่าปิ้งไว้บ่ปิ้งไว้มันยังบ่แซ่บอีกมื้ออื่น
ถึงไหวจะ ไหนไม่แน่
เรียกใหม่ทางหลัง ช่วยเขาแล้ว ยังบ่ทันได้อาบอยู่พี่น้อง
ด่วนๆเนาะ โย่หอน หอนอะไรวะ
อืม ปากอะ
เขาจิตหัว
อ่ะช่วยเขาปะแล้วก็ไปหาอาบน้ำอาบในพี่น้องเอ้ย
ฮะไม่เห็น มันปิ่งเหรอ
มันมายังกินกินก็ได้ ตอนนี้มันมัดแห้งเลยต้นโตเปียกทรงเสื้อเปียกก็เลยแบบ อยากอาบปะมันเหลวนะพี่น้อง
คืออะไรจะไม่ให้กินเนาะ
อืม ไปพี่น้องไป อาบน้ำอาบใน
ของพริกมันตีไป
พริกกะเด้พริกเป็นอันนี้ตำก็ได้ ตำหมักแตงตำหมักหุงก็ได้หมักหุงหมักหุงมันก็มีหมัก
ดีนะโกค่ะ เอาหู
แตงมันก็มี
เจ็บท้องนะ
จิเป็นนะ บ่อยากตำหมักแตงก็ตำหมักหุงนี่เด้หมักหุงนี่ เด้หมักแตงนี่
หุงมาจบหัววะ
นี่ บอกก็ตำแจ่วหน่อไม้ส้มก็ได้หน่อไม้ส้มมันก็มีเนาะ
น่าจะจบแต่บ่มีพักแผลว
หึ
เดี๋ยวบ่มีพักแผลว
บ่มีก็ย่ามาแล้วครับแต่เด้หอมหัวหอมแดงหอมแล้วก็มี
อืมบ่ทันบ่ใช่ปะ อากาศเย็น ไปอาบน้ำ
ไปพี่น้อง
ไปบ่ทันกิน น้ำจะสาวคุณแน่ เอี้ยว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 
มันก็อยู่ไปจุดเต็มของยานี่เบิดเลย
เบิดแล้ว
อ่า
เอาใส่หัวดิ
ใส่ให้งามก็รีเลย
จะกราบไม่กราบดิ
จะอาบแล้วจะเมาโยมเขาอีก
โยมให้มันเติบก่อน
เออเต็มเขาก็ต่างหัวล้างงามเหมือนกัน
เออให้มันเติบก่อน โอ้ยหนาว
หนาวมาเนี่ยข้ามห้าพันลบ
เอาเป่าผมเดี๋ยว
อืม
กินกะจี้ เออ ก็ยังเหมือนผม
ยังไม่อยากจะ
ใช้จิ้มหวานตาโถ ว้า มา
แล้วแล้วแล้วมาอยู่แม่เลย
ยัง มันยังเมินอยู่ผมนี่
ฟู
อีกก็ โอ๊ยตายตายตาย
อาบโล
ใช้ครีมหมอตายโผ ห้าวพี่หลังเลย
อยู่ป่าอยู่ดงนั่นนี่มันก็หนาวนั่นนี่
เย็นมันเย็นหนามันเย็น ลมก็พัด น้ำเอง เนี่ยได้ค่ะ
มาอยู่มา โยมอีกจะหน่อย
โอ้โอ้
สาหัวคนไหนติ
หมดแล้วแต่ยังบริษัทหอยเนาะ
แม่คนหนึ่ง
ไปไหน ไอ้น้ำ โอ้ย พอเลยเฮ้ย เต็ม มันเต็มแล้ว โอ้ หนาวเด้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็ได้หนาวหมดก็ได้ได้ นอนน้ำนี่โอ้
วิธีกำจัดหมุด แนวใดพี่น้อง
มุดขั้นมุดมานพี่น้องหมดดำๆซอ
หมุดแค่น Khamseng ซื้ออัน ซอเนาะซอขีดหมุดนะซอขาหมุดนะ
ของละเอียดนะ
มันยังมันก็มันก็ตายอยู่แต่ว่ามัน
บ่ตาย บ่ดับ
มันบ่หนี มันบ่ดับ
ตายแล้วมันก็มาใหม่ อันนี้เปิดแม่งน่ะ น้องแรดตอนนี้หอดย่ามเด็กมันโอ้ยอยู่บ่ได้แจงมอนออกนอก เต็มอยู่ในหัว
คันเฮากินนี่ยังเฮียในจักหน่อยให้มันน่าเต็ม
แต่นายไม่ได้กินเลย มันมาน้ำเขาเก่านั่นเขามันเหี่ยวแถวหัวฮะ หลายหลาย พอแล้วบ่
และ
โอ้ ก็หนักจ้ะ ไปก่อนเด้อ เอาน้ำไปด่าง บ่อยากบวงให้เด้อ
เด้ถือไปขู่
บ่เด้ โอ้
ผ่าห้องหึมๆคือบ่เงียงหูฟัง
ไฟแห้งเกิดอยู่จ้า ไฟแห้งไม่เหรอ
ฮะ
ไฟไม่แห้ง
ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย น้องรัดเอามาตั้งสามตู้พู้นกินบ่เบิดดอกคันบ่ไหวกินมื้อเช้าเอือบเครือไว้เลย
เออ
หรือว่าปิ้งไว้บ่ปิ้งไว้มันยังบ่แซ่บอีกมื้ออื่น
ถึงไหวก็ได้ ไหมมันแรง
เรียกใหม่ทางหลัง อืม
ไฟมันแห้ง
ปลาเคิ่งกับปลาสะก้างเนาะอันนี้ปลาคอพี่น้อง โอ้สองคนกินบ่เบิดอีกพี่น้องเอ้ย
ตุ่มสมเนาะจักหน่อย
อืม บ่คิดอยากบ่ได้ก็เลยว่าเฮ็ดปิ้งซะ แล้วก็ตำบักแตงน้องรัดส่วน อันนี้ยำบักแตงไว้แล้วจะหน่อยกะป้าไก่สิสุกจังสิพากันตำเนาะ ข้างๆป้าปะก่อน มื้อนี้น้องรัดเข้าครัว ใส่น้องรัดและตำให้กิน
แซ่บบ่นะเขาตั้ง
แซ่บบ่
แซ่บ
บ่คอแต่บ่เค็มเนาะ
อืม แต่เป็นมันสิเข้ม เดี๋ยวเอาสมัครเอง
แข่งคนมันเหม่อพี่น้องเป็นหวัด คำแสง คนแห่งบ่อันนั้นซับ คนแห่งบ่มักเว้นซับ
เป็นเหตุเป็นวัด
อืม ถ้วยเก็บสอนกันไว้ในถ้วย ตัวใดบ่ได้นะ
อันนี้กินแล้วแต่มันจะแกงกันมาสมใช่
แกงแกงโครงไก่เพิ่นก็ยังพี่น้องน้องรักแกงโครงไก่อัน
นะคะ มันคงแกงหนึ่ง
โครงใส่หน่อไม้ส้มโครงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ เพิ่นสิกินแกงโครงไก่กับปิ้งปลาพุ่นน่ะตำบักแตงเพิ่นบ่กินพุ่นน่ะ บ่กินก็บ่เป็นหยัง
พริกดิบจะไปอ้าวบ่
บ่กินก็ต้มก็เฮ็ดก็ตำให้คำแสง
บ่
ไป
ไปอ้าวซะตี้
เอาพริกดิบ
ไปเอาแป๊บเดียว อ้าวมันสิเหลือง หมดมันขึ้น
ล้างก่อนหมดมันขึ้น
โอ้หมดเลยเนาะโคตรกระโตน
หมดหลายหลายยังบ่ทันได้เบิ่งในบอนนี่ไฟน่ะ
บ่ซันบัดใหม่เด้ออยู่บ่เป็นดอก
ในบ้านนอน กินข้าวกินน้ำแล้วก่อน หมดมันหนี้ผานี้ฝนฝนตกลิ้นนั่นนี่มันบ่มีบ่อนอยู่มันเข้ามาเซาะมันเข้ามาอันอยู่น้ำกล่องเทียงนี่
อืม
มีแต่ทางของหมดเต็มอยู่พื้นอยู่เป็นจนสิบ่เป็นสิอยู่พุ่นเห็นบ่ดำๆพุ่นไตน้ำไหมพุ่นเป็นทรายพุ่นเห็นบ่พวก
น้อยเด็ก
แต่หมดงามหมดขั้น บ่มีไผมีวิธีกำจัดก็บอกเลย
นอน นอนกลางคืนนี่พี่น้องเอ้ย
ยุ่งก็อยากหลายๆแน่เนาะแต่ว่า Khamseng จูดอันนั้นอยู่อูดยุ่งอยู่จูดแนวอันนั้น
เป็นบ่ได้นอน
ใครในกลางหมงน
เออกูลืมเสด็จซิงว่ะ
ำจะหมด นาน มันนี่หวยเล่าออกซะพี่น้อง
ก่อน เสด็จซิงก็
เดี๋ยว Khamseng ไปเก็บมาพริกมาให้น้องรัดตั้มใส่อันมะแกงเนาะ พริกดิบกับพริกแห้งตั้มใส่กันจังหน่อยพอดีหามันหอมๆคิวๆแซ่บๆ
โอเค เด้อพี่น้อง ปวด เป็นแท้พี่น้องของเราเทศ อืม พิมพ์ ใส่ปลาร้านิดนึง ใส่มะนาวนิดนึง นอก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  แล้วก็เสร็จ ที่หนึ่ง โอ้ย อืม เอ๊ะ
นอนอยู่นี่เลยบ่
อืม เดี๋ยวมาชม
มา อยู่นี่ก็อยู่นี่พี่น้อง
เอาผ้ามาเห็นไหมเฮ้ย
ฮะ
ผ้า อาจีจะแก้ผ้ามา
อู้ขาจะ เปื่อนนี่พิเศษนี่
คือมาเสร็จนี่
ที่มันตู้เออ
เปื่อนเปียกพี่น้องเออเปื่อนก็ได้
พ่นหย่อยพ่นตกเลยนี่
ไม่มีโอกาสไปถึง
อืม พายุเข้านี่ข่าวหอดวันที่สามสิบพอดีเลย
โอ้ย ขออนุญาตนั่งเด้อพี่น้องเด้อ
ก็เลยสิบ่มี ก็เลยสิบ่มีโอกาสได้อัน
ไปอีปีแล้วเนาะ สบายดีพี่น้องอีกเทื่อเด้อ เปียกไปถวย
ยาวมันเลยมัน
เอาใส่นี่ใส่ไปเปียก มาพี่น้องกินข้าวนำกันแบบนี้ โอ้ย จะใช้ข้าวซีได้ได้เด้อ
คือว่า
เกล
เข้มอีเลย บุกินดอก
ฟ้าไหม ฟ้า
เราต้องเข้มไหม
เข้มฟ้าฮะ
อ่ะโอ้ยเข้ม
เข้มแห้งบอก
โอ้คือว่าเข้มตำแตะ
เอาใส่ฝุ่นกับมาแกงมาถืออันนี้สิ <laughs> หวังเรื่องนี้ว่าได้กิน มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน ปิ้งปลาสกางเนาะ จะตาใส่บอกเขาโอ้มันมีไข่ว่ะเฮ้ย
การ
ขอไข่มันเด้อ
อืมเขามันจะพลิกบ่ล้นอะไรเห็นบ่จะเขาคือ
มันกรุบๆเนาะ ปลาอันนั้นปลาเครื่องเก็บตุตุ พอดี
อืม
พอดีมาก
แซ่บ มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
พอดีกินก็เขา กินทำๆนะพี่น้อง
ปิ้งปลาเข่งกับปิ้งปลาสะกาง ปิ้งปลาคอ
ฉันปีมังเว้นแบบมันสีก็แซ่บเนาะ
อืม
เออ เป็นมังเว้น โอ้ยแมงไหมมาลายอะเด็ก โอ้ยแมง มันลงไปเนาะ เกลือก็บ่มีแจ่วก็บ่มี น้ำก็บ่มี อืม
ปิ้งกินอยู่ป่า อยู่ห้วยน้ำอ้าย บ่ได้ทาเกลือบ่มีแจ่ว ปิ้งร้อนๆกินกับอั่นข้าวละล้า
เขา เขาแข็งๆ แต่กะ แซ่บอยู่ อืม เพื่อจะเป็นก่อน น้องรัดมากินแกงมาต้มพี่น้อง แซ่บ คนอยู่บ้านใน Khamseng บ่มากินหน่อไม้ส้มกันเด้
มักคือกันส่วนหลายเขา
แต่น้อยนึง
เป็นเป็นโรคเป็นพยาธิแล้วก็
อืม
คลำผู้หนึ่งแล้วก็ขี้คร้านขี้คร้านอยากเฮ็ดเบิดเลยมันเฮ็ดยากมันคันคันสิเฮ็ดกินก็ต้องเฮ็ดยาก
พะล่ำ อืม มันเลยแย่
มันเลย ยากว่าซั้นซะก็เลยว่าพากันบ่กินซะ
มันหยาบว่าซั่นซะ
ที่จริงข้อยมักมัก มีมีกบ มีกบมีปลามีเห็ด
ใส่กบ เอาไปชิมเบิ่ง
ตำป่นใส่
โอ้ตำป่นนะ
ตำใส่หน่อไม้ส้มโอ้คือมื้อน่ะ ความแซ่บ
ป่นให้ป่น แต่ว่าทางจะว่าซักสิ เหมือนแกง แกงใส่ไก่ดาดเนาะ ใส่กระดูกหมูใส่ใส่เป็ดแห้งแซ่บ แห้งมัน ไปกินแค่ของมันนั่น มันบ่มีกลางอ่ะกลางให้นอน รัดกินป้าอย่างเงี้ยกับกลางซะคอ
เอาละพี่น้อง จะที่ได้ขออนุญาตปิดคลิปเนาะ
ควรกระดิ่นพอดีเด้อ
ฝากเป็นกำลังใจฝาก
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองคนเฮาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้หมู่เฮาหน่อยเด้อ
เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าบ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายขออนุญาตกินข้าวก่อน
มามามาพี่น้องมา
อืมแซ่บเลย ตำแจ่วหน่อไม้ส้มก็แซ่บเนาะ